เอหิ เชิญบพิตรมาเถิด เราจะพาไปเชยชมพระนครอันใหญ่ อันเป็นที่อยู่ของสมเด็จพระเจ้าราชาธิราชด้วยกัน ดูก่อนราชทูต ท่านอย่าว่าพักว่าพักกล่าวเราให้ยากเสียเลย เราหายยอมไปตามคำของท่านไม่ เรานี้เป็นใหญ่ในสากลชมพูทวีปไม่มีใครเสมอ เราจะไปนั้นต้องการอะไร สมเด็จอมรินทราธิราชคุกคามว่า ดูก่อนพระยาบ้านนอก ท่านอย่าตั้งตนว่าเป็นใหญ่อยู่นักเลย ลุกขึ้นเร็วๆเถิดมา ไปเร็วๆไวๆ สัจเจนะคัจฉติ ถ้าท่านขัดแข็งอยู่ไม่ได้ไป ท่านจะได้รับความอับอายบัดเดี๋ยวนี้แหละหาช้าไม่ ตรัสแล้ว สมเด็จอมรินทราธิราชก็ทิ้งจากนั้นไปโดยฉับพลัน จากนั้นก็เข้าติดพันพระบาทของพระยาชมพูบดี จากนั้นก็ร้องด้วยศัพท์สำเนียงเป็นอันดังว่า อัตเถหิ อุเถหิ ท่านจงลุกขึ้นเถิด ลุกขึ้นเถิด ร้องประกาศชนี้แล้ว จากนั้นก็คร่าเอาพระบาทพระยาชมพูบดีออกมาจากที่อยู่ จนพระยาชมพูบดีตกจากแท่นทอง ณ กาลครั้งนั้น ท้าวเธอได้ความละอายต่อพวกอำมาตย์ราชเสวกนั้น พ้นวิสัยไม่อาจจะต่อสู้ได้ ได้ความลำบากทุกขเวทนานักหนา มีพระโลหิตไหลซาบลงโทรมพระบาท มิอาจจะตั้งอิสระอยู่ได้ จึงตรัสแก่สมเด็จอมรินทราธิราชว่า ดูก่อนราชทูตผู้เจริญ ท่านจงยับยั้งอยู่สักวันหนึ่งก่อน เราขอทุเลาอยู่จัดแจงลี้พลสักวันหนึ่ง พรุ่งนี้เช้าเราจึงจะไปจะได้หรือไม่ มหาราชะ ดูก่อนบพิตรราชสมภาร พระองค์จะทุเลาอยู่สักวันหนึ่ง เราจะยอมให้อยู่ แต่บพิตรอย่าลวงเรา เวลาพรุ่งนี้เช้า บพิตรจงไปให้ได้ ถ้าบพิตรไม่ได้ไป ทำให้เราต้องย้อนกลับมาอีก เราจักใช้จักรตัดพระบาทบพิตรเสีย สมเด็จอมรินทราธิราชคุกคามชนี้แล้ว ก็กลับมากราบทูลประพฤติเหตุ แต่พระราชมหากรุณาธิคุณเจ้า ณ กาลครั้งนั้น ตถาภควา ในการครั้งนั้น สมเด็จพระภควันตบพิตร จึงมาทรงดำริว่า แท้จริง พระตถาคตจะทรงทรมานพระยาชมพูบดีนี้ เป็นมหาสมัยสมควรที่จะให้เทพบุตร เทพยดา อินทร์ พรหม คนธรรพ์ สุบรรณ นาคราชทั้งหลาย มาประชุมให้พร้อมเพรียงกัน สมเด็จพระพุทธองค์ทรงดำริฉะนี้แล้ว จึงมีพระพุทธฎีกาตรัสว่า ดูก่อนพระยานาคราช ท่านจงเนรมิตแม่น้ำอันใหญ่ แล้วจงตั้งตลาดทางเรือในประเทศมัคคา ที่พระยาชมพูบดีจะมาสู่สำนักพระตถาคต ในกาลครั้งนั้น ในกาลครั้งนั้นไซ พอเป็นสมัยเวลารุ่งเช้า สมเด็จพระเจ้าชมพูทวีปบรมกษัตริย์ พระองค์มีพระยาทั้งร้อยเอ็ด และอำนาจราชเสวกแสนหนึ่ง แวดล้อมเป็นราชบริวาร เสด็จเข้ามานาการ ออกจากพระนคร พร้อมด้วยจตุรงคเสนานิกรทั้งปวง เมื่อพระองค์เสด็จมาสู่สำนักพระเจ้าราชาธิราชครั้งนั้น จึงทรงปริวิตกว่า ถ้าอาตมาเสด็จไปทางนภาประเทศอากาศ จะสำแดงฤทธิ์ไปแต่ต้นมือ บัดนี้เมื่อถึงสำนักพระเจ้าราชาธิราชแล้ว ก็จะสำแดงฤทธิ์น้อยไป อิทธิฤทธิ์ไม่เจริญเมื่อปลายมือ ถ้าอาตมาไปโดยพื้นพระสุธา ถึงสำนักพระเจ้าราชาธิราชแล้วจึงสำแดงอิทธิฤทธิ์อย่างนี้ นี่แหละ เห็นว่าฤทธิ์ของอาตมาจะเจริญเมื่อปลายมือ ทรงพระดำริฉนี้แล้ว สมเด็จพระเจ้าชมพูบดี ก็เสด็จเหนือหลังมงคลหัตถีช้างพระที่นั่ง เสด็จไปโดยพื้นพระสุธา ตามมรรคาโดยลำดับ สมเด็จพระเจ้าชมพูบดีทรงพระดำริสืบต่อไปว่า เมื่ออาตมาสำแดงฤทธิ์ในสำนักพระเจ้าราชาธิราชแล้ว ถ้าอาตมามีชัยชนะ อาตมาก็อาจสามารถจะรบกับพระจันทร์พระอาทิตย์ได้ ถ้าว่าอาตมาสำแดงฤทธิ์แพ้พระเจ้าราชาธิราชแล้ว อาตมาก็จะถวายพระยาทั้งร้อยเอ็ดนี้แก่พระเจ้าราชาธิราช เมื่อพระเจ้าชมพูบดีทรงพระดำริฉนี้แล้ว ก็เสด็จมา ณ กาลครั้งนั้น ภควา ฝ่ายสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ก็กระทำอิทธิฤทธิ์ บันดาลให้พระเวฬุวนารามมหาวิหารนั้น เป็นมหานครอันใหญ่ ประกอบไปด้วยกำแพงถึงเจ็ดชั้น ชั้นในนั้นแล้วไปด้วยทองสูงได้สิบแปดศอก พื้นภูมิภาคนั้นแล้วไปด้วยแก้วผลึก กำแพงถัดออกมาชั้นสองแล้วไปด้วยแก้วผลึก พื้นภูมิภาคนั้นแล้วไปด้วยทอง กำแพงถัดออกมาชั้นสามนั้นแล้วไปด้วยแก้วมณี พื้นภูมิภาคนั้นแล้วไปด้วยแก้วแดง กำแพงถัดออกมาชั้นสี่นั้นแล้วไปด้วยแก้วลาย พื้นภูมิภาคแล้วไปด้วยแก้ววิเชียร กำแพงถัดออกมาชั้นห้านั้นแล้วไปด้วยเหล็ก พื้นภูมิภาคแล้วไปด้วยทองแดง กำแพงถัดออกมาชั้นหกนั้นแล้วด้วยทองแดง พื้นภูมิภาคนั้นแล้วไปด้วยทองเหลือง กำแพงถัดออกมาชั้นเจ็ดนั้นแล้วไปด้วยทองเหลือง พื้นภูมิภาคนั้นแล้วไปด้วยหิงคุชาติ สมเด็จพระบรมโลกนาถจึงตรัสเรียกพระยาครุฑกับทั้งบุตรภริยาเข้ามา แล้วก็ให้พระยาครุฑ ถือเพศด้วยช่างทอง ตั้งโรงทองภายนอกพระนครนั้น แล้วให้ตีสิ่งของรูปพรรณต่างๆจะหาสิ่งของอันใดๆนั้นก็ได้สิ้นทุกประการ ฉัทนะ ตคนา อสีติ สหัสนาคา ครั้งนั้นช้างทั้งหลาย อันบังเกิดแต่ตระกูลฉัตรทันคณนาได้แปดหมื่น ก็เหาะมาแต่ป่าหิมพานต์ลงมาประดิษฐานอยู่ในโรงช้าง อันเป็นมงคล อันสมเด็จพระทศพลสัมมาสัมพุทธเจ้านิรมิตไว้ พลาหกาทโย อัสสา ม้าทั้งหลายมีม้าพลาหกเป็นต้น ก็เหาะมาแต่ป่าหิมพานต์ ลงมาประดิษฐานอยู่ในโรงม้าอันเป็นมงคล ทวิกาทโยสกุณา นกทั้งหลายมีนกการเวกเป็นต้น ก็มาร้องก้องถวายไพเราะสนอสนั่น ใช่แต่เท่านั้น สุวคณา หมู่นกแขกเต้าทั้งหลาย ก็คาบเอาซึ่งปุปผาชาติอันมีกลิ่นหอมต่างๆมาเรียงรายโปรยลงไว้ให้หอมฟุ้งขจรตลบทั่วพระนครพารา กินรีกินรา ฝูงกินรีกินราคนธรรพ์ทั้งหลาย ชวนกันขับรำฟ้อนประโคมแต่สังดุริยมนตรีกึกก้อง ควรจะนำมาซึ่งความโสมนัสปรีดา ภควา สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า เมื่อพระองค์เนรมิตนครเสร็จแล้ว จึงเนรมิตวิมานทองนับด้วยแสนวิจิตรบรรจงนักหนา